แนวทาง ฝั่งโขงนะครับพี่น้องสปป.ลาวและก็ ทางเวียดนามนะ และที่สำคัญ นะครับในส่วนของ ขนมไทยนะครับ ตำไทยนะครับหวยใบฟ้า สิได้เห็นนะครับ หลังจาก ไลฟ์ครั้งก่อนนะครับให้ตัว เด่นตัววิ่ง ไปแล้วนะครับนะหวังว่าน่าจะ รู้กันนะครับ น่าจะรู้กันทุกคนนะ มาพบมาเจอกันนะครับทักทายกันนิดหนึ่งนะเช็คระบบนะครับฮานอยลาวพิมพ์ฮานอยลาวเด้อพี่น้องเพื่อดูระบบสัญญาณนะ ไม่มีปัญหาอ่ะ ฮานอยวันนี้นะครับ เน้นปกติและ วี ไอ พี วิ่งรุ่นห้านะครับเน้นที่ห้าสิบและห้าสิบเอ็ดนะ เน้นปกติและ วี ไอ พี นะครับ เน้นปกติและ วี ไอ พี เด้อ ถ้าใครทำใจไม่ได้ก็เล่นตั้งแต่พิเศษก็ได้แต่จะไป เป็นหนักมากนะครับลูดไป บาทสองบาทก็ว่าไป อ่ะนี่คือฮานอย ทันเนาะ ต่อไปนะครับแนวทางพี่น้องสปป.ลาวเนาะ งวดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเอ้ยศูนย์ ศูนย์มาเยอะมาอะไรก็ไม่รู้เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ <laughs> อะไร แล้วก็ สี่ อะไรศูนย์ศูนย์ นะ อ่างวดนี้นะครับนะ นะตัวเจาะอาจารย์ให้ประมาณนี้เลยพินนะเน้นการรูดเอานะน่าจะเข้าใจเนาะ วิ่งรูดสี่นะครับเน้นไปที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสี่ นะครับ เพราะมันใน ซับนี่ไหม <laughs> เออถ้าถ้าสี่ศูนย์ไม่มานะสี่ศูนย์ตัวเดิมจะมานะครับ ลองดู ครับ
พัสดุมาส่งครับอยู่บ้านครับ
ครับอยู่ครับอยู่
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบครับ
อยู่ตรงไหนครับตอนนี้มาหรือยัง
กำลังเข้าไปครับ
โอเคครับ นะครับ นะครับอ่ะ ตามนี้นะครับนะพอดี อ่ะโทรศัพท์มา <laughs> มาส่งวัสดุอ่านะครับวิ่งรูดสี่เด้อเน้นไปที่ห้าสี่หนึ่งเด้อสามตัวชุดเดียวนะครับเน้นสี่ห้าห้าสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่อันนี้คือลาวพัฒนา รัฐบาลไทยเดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะ อาจารย์ให้ตัวเด่นไป ช่วงไลฟ์ไป น่าจะวันอะไรเนาะ วันนี้วัน วันพุธวันที่น่าจะให้ไปวันศุกร์หรือเปล่าไม่ ไม่แน่ใจเนาะ วันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์ วันศุกร์ได้ไลฟ์หรือเปล่าหรือจะพุธก่อน อาจารย์ให้ตัวไหนนะครับทุกคน นะใครจำได้นะพิมพ์มาเดี๋ยวจะอธิบายว่า อาจารย์เด่นตัวไหนแล้วก็ในส่วนที่ชอบจะบอกบนล่างเลย นะครับ อ่ะใคร เอฟ ซี ตัวจริงเอาคุณแมนนะครับคุณแมนไม่พลาด นะ สองและสาม สองและสามนะครับ เดี๋ยวจะได้บอกด้วยว่าสดไหนนะในตัวเด่น อาจารย์ให้สองและสาม อาจารย์มักและคิดว่ามาเนี่ย คือสองเด้อพี่น้อง แต่มันเป็นสูตรบนนะครับแต่อาจารย์ก็เอาซื้อลอตเตอรี่เพื่อถูกรางวัลใหญ่ แต่ให้กันล่าง นะครับบนกันล่างนะล่างมาบนบนมาล่างได้หมดแต่มันเป็นสูตรบนนะครับสูตรบน เหมือนเหมือนเมื่อกี้อ่ะนะ เหมือนเมื่อกี้อาจารย์ ไม่ได้เปรียบเทียบชนเท่าไหร่เพราะอยู่อยู่กาฬสินธุ์ เกือบสิบวันนะครับไปงานเขาดำเขานะ ก็ ก็เลยตัดเนี่ย คิดว่ามันจะไม่มาเร็วนะไม่ว่าหกหรือเก้าคิดว่าจะเอาไปใส่เดือนธันวา เพราะเลขมันจะไปวิ่งเดือนประมาณธันวาเคยเคยถูกธันวามกราในเก้าสี่เก้าห้า หกห้าไปก่อนนะคิดอย่างนี้ไหมก็คิด ก็เลย ไม่ได้อยู่กับตัวเลขนะครับไป อยู่งานเขาดำ เป็นสิบสิบวันนะครับไม่ได้ ไม่ได้เทียบชนไม่ได้จับสูตรก็เลยมานั่ง ทบทวนดู อ่ะก็เลยตัวที่มันเป็นบนบนเลยเนี่ย เนี่ยก็คือสองของ ของงวดนี้นะครับส่วนชุดเต็มนะ บางคนอาจารย์ให้สองกับสามไปซื้อสองสามมันก็ ก็ไม่รู้เนาะมันมันเป็นเลข เลขเด็กเนาะ เด็กนักเรียนไหม ถามว่ามันคือเลขอะไรเขาว่ารถทะเบียนรถบางคนก็ อาจารย์ไม่ได้ติดตามข่าวรู้แต่ว่าไม่อยากดูว่ามัน มันหดหูใจเห็นไหมอดเบิงเบิงกับพานแต่แค่แค่ดูกับพ่อ ก็เลยบ่อยากเบิงมันคิดสภาพหัวอกของพ่อแม่ไหมลูกไปโรงเรียนลูกไป ทัศนศึกษาเนี่ยไหมโอ้หัวอกสลายก็เลย อ่ะ ก็เลยได้ได้เด่นสองและสามนะครับอาจารย์ชอบทุกหางใน เลขท้ายเลขสามตัว นะครับ แต่ทุกหลักก็ชอบหมดนั่นนะนะครับทุกหลักชอบหมดอย่าลืมนะครับสองคือบนเนอะ เนี่ย ตัวเน้นที่อาจารย์เอาขึ้นไปบนน่ะนะ คืออยากคิดว่า ถึงมันเป็นล่างก็เป็นตัวเน้นน่ะ มันมาแล้วมาอีกมันจะชอบชอบปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนก็คือสามหกก็มาสามเจ็ดก็มานะ เลขมันขยัน ในส่วนของหลักสามนะนะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ ในส่วนของห้องแนวทางอาจารย์เล่นตัวไหนนะทุกคนน่าจะรู้เพราะ อาจารย์ให้ดูลอตเตอรี่ไปหมดเนาะ สองห้อง นะให้ดูประมาณครึ่งวันเลยก็เลยลบไปแล้วล่ะ ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปตัวไหนหางละสิบใบ นะครับในส่วนแต่ละหลัก น่าจะรู้กันอยู่ นะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้อาจจะอยู่ในเครื่องนี้ลอตเตอรี่ก็เลยโชว์ไม่ได้เนาะแต่ก็ซื้อหนักอยู่ก็หมัดนะครับลองเอาไปพิจารณาดูเด้อนะถ้าชอบก็ ลอง หาลอตเตอรี่เบิ้งนะครับ นะแล้วก็ ค่อยเจอกัน ในวัน ศุกร์เนาะในส่วนออมสินธกสนะออมสินงวดที่แล้วก็ เต็มเต็มสามตัวตรงแต่ในในกลุ่ม กลุ่มเฟซก็ลงให้แล้วเนาะนะใครที่อยู่ในกลุ่มหวยไฟฟ้าและก็ ในห้องแนวทางก็ลงให้หมดไม่ได้ติดค้างอะไรนะครับครบเซตนะครับทุกอย่างนะเดี๋ยวรอในส่วนของ วันวันศุกร์เนาะเออ มันก็ใกล้ทางมาแล้วค่อยค่อย มาดูกันนะติดตามกันอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ นะครับ